คลิปถือดาบขอแนะนำเว็บเติมเกม Golden เติมเกม เพียงแค่พิมพ์ goldentermgame.com ลงไป ด้วยคอนเซปต์เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น คุณจะได้เติมเกม RoV ในราคาสุดคุ้ม โดยใช้เพียงเลข Open ID เท่านั้น ปลอดภัยไร้ refund อย่างแน่นอน และก็ยังมีบริการเติมเกมอื่นๆ อีกมากมาย แอดไลน์ @golden เติมเกมหรือเพจ Golden เติมเกม อยากเติมเกมไหนทักไปได้เลย เติมเกมตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีโกง ต้อง Golden เติมเกมเท่านั้น พูดแต่ไอ้คำศัพท์กระโปงไม่ มาว่ามา
<laughs> สวัสดีครับกินข้าวยัง
เข้าแล้วอัดแล้วครับ
อ๋อ
มาเลย ผมตั้งใจฟังคนทุกหนทาง
<laughs> โอเค เซต item ฮะ
อ่ะเดี๋ยว
ฮะ
จะ
โอ้ 3 2 1อ่ะ
อันนี้นะฝ่ายคือเอเซเทมอะอะไรวะ ที่ว่าฝ่ายออกของอะคือ จะให้ลองออกอย่างนี้เว้ยเดี๋ยว ลองมาดู คือต้นเกมอะอย่างที่ฝ่ายออกละออกเป็นมิสเตอร์สตับบี้ใช่ไหม
อ่า
แล้วก็ขึ้นเป็นรองเท้าลูกคุณดาวอะไรเงี้ย
ใช่
ลูกคุณดาวก็จะขึ้นเป็นว่าเอ้ยเท่าไหร่นะ15บวกกับ buff ฟ้าเป็น35ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วฝ่ายก็จะขึ้นเป็นโซลิเวอร์เต็ม
ดาบใหญ่
ก็จะ ใช่ทีเนี้ยก็เบิ้ลได้แล้วตอนเวลอะไรนะเวลอะไรเนี่ยแหละ
เวล7เวล8ก็เบิ้ลได้แล้ว
แล้วทีนี้ แล้วทีนี้คือฝ่ายก็จะออกเป็นโบเคนเต็มใช่ไหมแต่นั่นแหละ ขึ้นเป็นอเล็กก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าเห็นปะ มันบวกจากเกาะ60แล้วทีเนี้ย
โบนัสจอกอบวกน้อย
ใช่ใช่ใช่แล้วทีเนี้ยมันถ้า60เนี่ยมันบวกกับมิสเตอร์เอไม่ใช่มิสเตอร์ซับบี้เอโซลิเวอร์เห็นปะมันบวกจากเกาะอีก60
โซ เชีย
รวมเป็นเท่าไหร่220บวกกับไอ้
เชีย
rune เจาะร้อยของฝ่ายเข้าไปอ่ะเป็น220ก็คือต้นเกมอ่ะแทงหัวแตกแน่
เชียนักคณิตศาสตร์
แล้วประเด็นคือ damage อ่ะ50ใช่ไหมไอ้เนี่ย110มันต่างกันไม่เยอะอะแต่ถ้าเป็นออกไอ้นี้ไปอ่ะมันก็ได้เพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ย
อ่า
นี่เป็นเอส มันคือกระบองอะไรไม่รู้เขียวๆเนี่ย
<laughs>
แล้วก็นั่นแหละขึ้นไปอันนี้เพื่อได้ความเร็วในการขึ้นที่10ความเร็วในการโจมตีแล้วก็ damage นิดหน่อย เพื่อเอามาแทน ให้มันได้โอมิอาร์มเร็วขึ้นไงเพื่อเอาลูกคุณดาวอะไรเงี้ย
ใช่
ทีนี้ก็ทิ้ง buff ฟ้าไง
ทิ้งฟ้าให้เมดให้
ทิ้ง buff ฟ้าได้
carry แบบเชี่ยเป็นสายใจบุญเงี้ย
<laughs> ใช่ ใช่ทีนี้ก็นั่นแหละน่าจะแรงแล้วแล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะขึ้นเป็นโบเคนหรือมุรามาสะไงถ้าแบบ แทงเยอะหรือตัวบางเยอะ
เชี่ยหนทางการประหยัดตังค์แบบ
นี่
4,080 องศาเซลเซียส
ใช่แล้ว ที่ออกโบเคนช้าไม่ใช่อะไรเพราะว่านั่นแหละเห็นว่าเจาเกาะมันให้น้อยต้นเกม
ถ้าออกต้นเกมมันได้จอก่อนน้อยว่างั้น
ใช่แล้วถ้าออกแบบตอนเวลหลังๆอ่ะมันจะบวกเจาเกาะเยอะไง แล้วมันเลือกได้เพื่อว่าจะออกมูลมาศาสตร์ได้ด้วยเราจะได้ลูกคุณดาวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นั่นแหละเลือกเป็นดาบแดงตามปกติ
แล้วก็เกิด
ก็เกิด ใช่ออกคีย์ก็ได้นะถ้าอยากออกอะไรเงี้ย
เชี่ยโอ้โหออกทำเหี้ยอะไร
<laughs>
ไปเดี๋ยวไปเล่นใน gameplay ดีกว่าโอเคงั้น set item ประมาณนี้เนาะ ใช่ปะ
ใช่ใช่
くるくるくるりん。
ป่ะ let's go
くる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 。
มายังวะตะกี้เทปมันสะดุดผมก็เลยอัดใหม่นะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อันนี้ก็มา รีวิวเซตที่หมาเหงาบอกไปตอนต้นคลิปนะฮะ ที่มีไอออก Astral Spear นี่นะครับผมป่ะ งั้นเดี๋ยวก็
雪の地、
โฟกัสเกมกันแล้วกัน
月の光、
เฮ้ยเสียงเกมดังไปปะ
そして黒い血は
โอ้โหหล่อตะดังโบบะ
母との最後の思い出だ。
ผมชอบเริ่มบูนะ บูจบล่างเงี้ย สบายชิวไหวคุณ มาสู้ๆครับคอมบาเต้กูตาไซวันนี้ผมก็มากด3กับทีมงานเนาะ มีคุณตีแล้วก็คุณหมาเหงา แต่ปกติผมจะกด5ไง เพื่อที่จะไม่ได้สลับตำแหน่งอะไรกัน แต่ก็นั่นแหละทีมงานไม่ครบ <laughs> ก็เลยกด3ก่อนได้ตาย กูว่าตาย กูว่าตาย <laughs> เอาแล้วไง คุณตีกูลงไป คุยกับรากมะม่วงแล้ว
俺と奴とは相入れぬ。不倶戴天の敵だ。
นั่นน่ะ ทูเลนมีการเดินโบกสะบัดพัดคิ้วแวว มันทำอะไรของมันวะนะ What the dog doing? นั่นนั่นน่ะ ไหวอยู่เอ้ยใจเย็น
さすらいて戻る流れか、
ขอบคุณที่ช่วยฟาร์มครับถึงจะไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่
人の世は。
โอเค โอ้โห คีป โอ้โห ไม่รอเลย อ้าว อ๋อ นึกว่าเราไม่ได้ โดนนัดหนึ่งสัญญามันจะตาย เอลสูซูมอยู่ ซูมหน้าป้อม โอ้ยโดนป้อมตี นั่นน่ะนั่นน่ะมีการจะปาดาวกระจงดาวกระจายเช็คหรือเปล่า โอ้โยกย้ายสายสะโพก <laughs> โยกย้ายสายสะโพก โอ้ยโอ้ยทุเรนใจเย็นสู อุ้ยสวยละ ฟิกเกอร์ย่ำกระหม่อมไม่เคยทำให้ใครผิดหวังอยู่แล้ว ฟิกเกอร์ย่ำกระหม่อมไม่เคยทำให้ใครผิดหวัง สวยครับ ตะกี้แบบช็อตแบบโคตรช็อต feel ขอบคุณมากครับที่ช่วยทำบางสิ่งบางอย่างให้กับคลิปซีได้ <laughs> เหมือนว่าผมจะอยู่ตรงนั้นนานเกินไปนะซูก้ามันแบบมันไม่แก๊งแบงบนเลย คือมันจบบนก็จริงอะแต่ก็นั่นแหละมันเข้าล่างเลยอะ มันเห็นพวกเรามีเยอะกว่าไงแล้วก็เสีย skill ไปกับไฮยาเตะหมดอย่างเงี้ยโอ้โห
濡れる刃に
โคตรฉลาดชาติเจริญ
気の
ซากุระอุริ เฮ้ยตัดคลิปกลางนี่โกรธนะครับ อันนี้บอกเลย <laughs> ตัดคลิปกลางนี่แบบเพื่อนโกรธ อันนั้นน่ะมีการหลบๆตรงๆแดดๆ
俺と奴とは相入れぬ。
ว้าว แป๊บนะผมขอเดินเกมดีๆก่อน <laughs> ขอเดินเกมดีๆก่อน โอเค ไป I am ready สวยครับ คือตานี้เอาผมมาทำไมวะ ตานี้จะมีผมไว้ทำไม <laughs> อ๋อ มันตีบนกันอยู่ปะโทผมก็แบบว่าไปเช็คอะไรก็ไม่รู้
人の世は。
โอเค พุ่มไม้ตรงนั้นน่าจะเป็นพุ่มไม้กินคน เอ้ยรอเลี้ยวไอ้รอเลี้ยวขอให้คุณแดด แค่คุณแดดโลกก็จะเปลี่ยนให้พี่หนอทัศงกิ ให้พี่หนอมิชิปิกิตาย <laughs> สวยครับ เอ้าได้ชัดดาวด้วย เงินไหลแบบไหลๆแบบบรื้อบรื้อบดื้อดื้อนะครับผม อ้าวอ้าวอารามุอารามุ โห
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โห โหยากนะเนี่ยโหนี่ยากนะเนี่ยนี่ยากนะเนี่ยนี่ยากนะเนี่ย นั่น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 ไม่มีใครอยากโดนจับ ไอ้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 ใจเย็นโสนั่นน่ะอารัมอาลุมเจาะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
อารัมอาลุมอ้า โอ้ เฮ้ยสวยจัดเฮ้ยจับ ผมว่าจะหยอกไขมันเล่นๆเฉยๆอารัมอ่ะแม่งเอากูจริง <laughs> เอาจริงแล้วแม่งเอาตาย <laughs> I am sorry ฮะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น เฮ้ยทำไมตาที่สองของวันมัน มึนจังวะ เลนแตกเลยเพราะว่าผมพลาดคนเดียวนะอันนี้ขอโทษด้วยอย่าไปทำตามนะครับอารัมมันกล้าเล่นมากๆนะครับผม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ตายเรียบร้อยมึงนี่ไงเนี่ยที่ผมอยากจะไขมันแต่ตะกี้คือมันเอาจริงไง <laughs> ไขมันไปเรื่อยๆอ่ะมันก็จะเสียเลือดไปเรื่อยๆนะแต่อันนี้คือแบบอยู่ดีแห่จับแล้วพวกมันก็มาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจ ไม่ไหวตะกี้ โอเค โอเค <laughs> หัวเราะแห้งเนี่ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเจอเรียวม้าขำแห้งเข้าไป เจอเรียวม้าขำแห้งเข้าไป หยานฝากสารต่อด้วยสวยฮะ เอ้ยเรายังเหลือรถถังตัวใหญ่หนึ่งตัวรถถังฝั่งทน รถถังของ จ่ามะนาว <laughs> โอเคหลบได้อยู่ อุ๊ยข้างบนกำลังนัวเนียตัวเตีย ไหวอยู่แหละ ผมคิดว่าทุกคนไหวมันก็จะอ้าวซูก้าบูสวยดีกว่ามึงนะผมขอนะเพื่อนอ้าวไปเลยพี่ซูก้าใจดีจัด
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แป๊บนึงนะ ผมต้องการทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแป๊บนึงนะ
รวมตัว
ตรงนี้ใครซวย รอเรลอยู่ไหนนะ อาณาเขตมันอยู่ตรงนี้ แล้วตัวมันอยู่ไหน อ่ะเจอละ ขณะมีการโยกย้ายสายสะโพกอีกแล้วมากับมูตูเตลูขู่มากันเยอะเลย
俺と奴とは相入れぬ。
สุกะสุกะรุนอสุกะสุกะ
不倶戴天の。
สุกะสุกะรุนสุกะสุกะรุนมันเหลือเจ้าเย้ โดนมา.50 BFG หัวแตก สวยฮะ เนี่ยเรียวม้ามันอยากจะไขแบบนี้แต่ตะกี้พลาดโชว์โง่ไปนิดนึง <laughs> I am sorry จิกจี้หัวใจ โอเคจะ ยังหยานโดนคิว ตึงๆขอแค่หล่อเลี้ยวมาโลกก็จะเปลี่ยนไปทั้งใบ
雪の
แดนมา
月の光。
<laughs> แค่แดนมาขอแค่คุณแดนมาจะสวนให้เฮ้ยเดี๋ยวอารัมผมกลัวมันฟิกเกอร์จับว่ะ <laughs> ตี
ระวัง Dark Slayer ให้ที
ดาร์กไหม ดาร์กคุ้มกว่านะเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวบูมันก็จะเกิดเว้ยคนดูบูมันก็จะเกิดแล้วพวกเราก็จะไปเวทแล้วซูก้ามันก็จะไม่มีอะไรเล่นนะครับ
行く者は
ซูก้าใช้มานาป่าวะไม่น่าใช้ หลอน
己を許せ、おぼろ月。
อันน่ะซูก้าอยู่บนงั้นผมขอบูนะครับซูก้าเออไปเลยเพื่อนซูก้าใจดีจัด ฆ่ามัน อันน่ะมีการโยกย้ายสายสะโพกโยกย้ายสายสะโพกโยกย้ายสายสะโพกโอ้โอ้โอ้เดี๋ยว นั่นน่ะชิวชิก็ต่อ อุ้ยแค่คุณแดดมาโลกก็จะเปลี่ยน โทษเพื่อนมันอยู่ระยะไกลไปนะผมช่วยไม่ได้ I'm sorry ครับทูเลนคุง อันน่าจระเข้ฟาดหางไปก่อน เสียง เกมมัน
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
หายหายขาดขาดหายหายปะ อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันนะ ซากุระซาชิแล้วถ้าผมอัดคลิปนี้เราไม่ได้เปิดไมค์นี่โกรธนะครับผมลืมดูว่าผมได้เปิดไมค์หรือยังอันนี้ก็ต้อง อะไรพิสูจน์แล้วนะ <laughs> นั่นน่ะ เอ้ยนี่ไงขึ้นอมมิอาร์มแล้วดูฝั่งศัตรูมีตัวเลือดน้อยเยอะก็ต้องออกเป็นไอ้นี่นี่ Broken Spear คันนี้จะ burst แบบหัวแตกนะครับผมโอ้โหแล้วกูออกอะไรกันวะเนี่ย <laughs> อันน่ะซากุระซาชิ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ซากุระซาชิ ทูเรนพร้อม
รวมตัว
อันนั้นน่ะเขาไม่กล้าตีเดี๋ยวเรารอตั้ง800ก่อนแล้วเราก็จะมี Broken Spear แบบว่องไวดุจสายฟ้าราฟ นี่ไงได้ละมาคราวนี้ burst แบบหัวแตกชุดเดียวนะครับ เอาแล้วเฮปปี้โดโทซึงกิเรียบร้อยชุดเดียวอันนั้นน่ะมีจอเกาะเป็น10เป็นร้อยเป็นพันจอเกาะเป็น10เป็นร้อยอันนั้นน่ะมีการตัวติดอิมมูน <laughs> ติดอิมมูนเอ้ยมูตูจะรู้ว่าเดียวไป อันน่ะอันน่ะอันน่ะเรียบร้อยเดี๋ยวจะสวายเรียบร้อยหัวแตกสวยฮะ เดี๋ยวเคลียร์ล่างก่อนละกัน โอ้ย creep รถถังนี่พยายามลาด creep ให้ได้นะลาด creep ได้คือได้เงินเยอะมากๆตอนนี้คือกำลังจะได้เฟนริทูใช่ไหมล่ะก็โดนแน่อีกประมาณสัก 1,300 <laughs> โคตรเยอะเลย
さすらい
เฮ้ยเกินอย่างนี้เกินนะครับ
戻る流れか、人の世は。
สุกาฟิกเกอร์ยกกระหม่อมไม่รู้ใครผู้วังสุกาฟิกเกอร์ยกกระหม่อมไม่รู้โอ้เรียบร้อยหัวแตกอ้าวเฮ้ยน้องน้องใจเย็นน้องน้องน้องเอ้ยใจเย็นน้องโอ้โหพี่อันนี้ช่วยยากว่ะ อันนี้ช่วยยากจริงพี่ skill ผมหมดด้วยพี่ skill ผมหมดพี่ skill ผมหมดพี่ เรียบร้อยสวยครับเฮ้ยใจเย็นรอเรียกก็ค่อยๆพูดค่อยๆจากันหน่อย
切れば切るほど力が
สวยครับ รอดได้ไงวะ ดึบโอเคไป งั้นเดี๋ยวก็ออก skill ไม่ใช่ออก item ตามปกติเนาะเดี๋ยวเราตี dark แล้วก็ขึ้นบ้านกัน Avengers Endgame ได้ ไหวชิวเกมนี้คุณ สุบเมไคชิซัโต อะไรนกนางแห่นไอ้แห่นนะนกนางแอ่นหวนกลับ โอเค อิชินิคาไกโรไม่เอาบูกันเหรอ งั้นผมเอานะครับไปเลยพี่
ออกมาแล้ว
ใจดีจัดทีมตัวเอง กำลังจะได้เฟนริทูธ พวกเรากำลังจะได้เฟนริทูธโอ้โหฟาดซูมซะด้วย <laughs> ใจเย็นนะสู
An ally has been defeated.
แล้วงี้ผู้ใดซวย รับบทลงทันไปซะ มันล็อกหรือยังแล้วเวเลสกูตุยเย่ เอาเลยครับเอลซูคุงอ๋อเลนล่างกูบึ้มไม่เป็นท่าละ พร้อมนะครับทูเลนขอแค่คุณเปิดโลกก็จะเปลี่ยนไปทั้งใบตาย
そして黒い。
<laughs> ยืนจิ้มไม่ตุยเย่ ขนาดริวอีกยังไงริว โอเคหลบได้อยู่หลบได้อยู่ น่ะซูกาฟิกเกอร์ยากก็หมาไม่ก็ต้องบอกแล้วซูกาฟิกเกอร์ยากก็หมาแล้ว ไหวอยู่คุณ อ้าวมูตูเตลูคุณจะเล่นอะไรอีก คุณจะเล่นตลกร้ายอะไรคุณจะเล่นตลกร้ายอะไรอุ้ยเจ็บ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 บุ๊บบับบ๊อบแบ๊บโอ้ อุ้ยมันจะสวน มันหลบ skill 2ผมได้ I am sorry ครับ ข้างบนมีให้เคลียร์อยู่แต่เลือดผมต่ำไปว่ะผมก็ซูก้าอยู่กลางแล้วก็พวกมันกันในกัน <laughs> คิดเยอะคิดถึงดาบผมเป็นคนชอบคิดเยอะตลอดอะไรอย่างเงี้ย เดิบเดิบอ้าวบาคิรุกากาชิดะ ข้างบนคือคีปแบบสูงโพลน แต่ไหวหรือเปล่า ขนาดฝั่งตรงข้ามเห็น
ขอบัฟนะ ขอบคุณ
โอเคโอ้โหยังไม่มีเกิดเลย
朝露や濡れる刃に
นั่นน่ะคามาโตะทันจิโร่ซังใจเย็นคามาโตะทันจิโร่ซังคามาโตะทันจิโร่ซังใจเย็น เฮ้ยเฮ้ยมันเอาจริงอะนะมันเอาจริงอะนะเฮ้ยเดี๋ยวมันมีอารัมอ่ะอันน่ะโดนไข่อะโดนไข่อะโดนปาดปอแปะปาดแปะปอปะอุ้ยสวยละกูอุ้ยสวยละกูอุ้ยสวย
剣のために生き、是非は問わぬ。
เหมือนว่ารอเลี้ยวมันจะยืนหนึ่งนะครับมันมี Arctic Orb ด้วยคราวนี้ผม burst damage ยากขึ้นละ ยากขึ้นสุดๆนะครับผมปกติรอเลี้ยวมันจะ dash มาแล้วมันก็โดนผมจิ้มโป้งทีเดียวตายนะครับแต่มันมีทั้ง Purify ทั้งไอ้แข็งนะครับก็ลำบากนิดนึง <laughs> ไม่ได้ละ ผมต้องออกไอ้นี่แล้วปะ เกรนเดตเกม <laughs> ไม่น่ารอดละ <laughs> ผมแบบกันนิดหน่อยกับเวเลสดีกว่าอีกประมาณเท่าไหร่300หรอ
ツバメ返し殺到。
อุ้ย300ก็ถือว่าเยอะนะจริงคือ <laughs> โอเค Lightning Strike 1366 1400โดนช็อตจึกจึกยึกยึก ไอ้มูลาดนี่หลายรอบละ ไอ้มูลาดนี่หลายรอบละ โอเค เฮ้ยเดี๋ยว อ้าวปาดแบบเจ็บจุกจุกเจ็บแบบเจ็บแรงแรงแรงละเรียบร้อยละ เห็นตัวแล้วแบบ ไหวอยู่ Avengers N กลางอ่ะเดี๋ยว มันพุ่งมาแล้วมันก็โดนช็อต ไหวอยู่คุณไหวอยู่คุณ ไหวชิว อันน่ะจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บปาดปาดโป๊ะแปะ พร้อม อันน่ะเอาปาดเอาปาดเอาไม่ตายอ่ะกูจบบ้านละกูจบบ้านละกูจบบ้านละกูจะสวยครับที่ผมเงียบๆนี่คือผมโฟกัสกับซูก้านะว่ามันจะกระโดด flicker ย่ำกระหม่อมมาไหมก็เขาไม่ทำก็ดีแล้วครับ โอเคเนาะ อ้าวกูเปิดไมค์เหรอ <laughs> เฮ้ยขอโทษเดี๋ยวปิดไมค์กัน โอเคเนาะผมได้อะไรคุยกับทีมงานนะครับปกติผมจะแบบปิดเสียงไมค์ไงแล้วก็แบบไอปิด หูฟังแล้วก็พากเองนะครับแต่วันนี้ลืมปิดหูฟังเอ้ยไม่ใช่ปิดหูฟังนะแต่ลืมปิดไมค์เชี่ยทีมงานกูได้ยินหมดแล้ว <laughs> กูพากอะไรไปเนี่ย
血をもって
โอเคนะ
剣の道を悟るとしよう。
ก็ จบละสำหรับการรีวิวเซตไอเทมที่คุณหมาเหงาได้บอกผมมานะก็ถือว่าเดินเกมได้ไวนะมันได้โบนัส damage มาจาก Oni Arm ก่อนเนาะแล้วก็ค่อยออกเป็น Broken Spear เพื่อที่จะได้โบนัสเจาะเกราะที่เพิ่มขึ้นนะครับผมก็ถือว่า very good ครับขอบคุณหมาเหงาที่ถ่ายทอดความรู้มาให้ด้วยเนาะโอเคงั้นคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรละสวัสดีครับบ๊ายบายฮะ
Entire group of people out there that say the Alcor 9 is the worst pistol in America. I say they lack imagination. Because with a 3D printer, you can pretty much make anything awesome.